ความเข้าใจกันเรื่องภาวนา อานาปานสติ หากทั้งหลายจงตั้งใจ กำหนดรู้ลมหายใจ ให้เข้าใจว่า พยายามทำว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิเห็นลมหายใจ อาการ ดูอานาปานสติมีคำว่ารู้ลมหายใจเห็นลมหายใจ คำว่ารู้ก็มีความรู้สึกการที่ลมกระทบ จมูกผ่านช่วงอกและกระท้อง พยายามรู้อยู่แล้วๆเล่า อยู่ เมื่อรู้กระทบแล้วต่อไปก็พยายามรู้ลม เข้าไป ให้เสมอ เหมือนกับเป็นสายที่แบบว่า ชัดเจน กระทบจมูกผ่านลงไป โพรงดังจมูกผ่านลำคอลงไปช่วงอกแล้วก็ผ่านลงไปฮอดท้องปุ่งขึ้น ลมตั้งอยู่สักพักก็ถอยออกมา ความเร็วของลมเราบ่รู้ว่าลม พักแต่มันก็มีจังหวะของลมที่หายใจไปมัน พักนิดหนึ่งมันก็ต้องถอยออกมา พยายามรู้ตาม รู้ภายนอกคือรู้ลมกระทบ รู้เข้าไปทางในตามลมเข้าไป ก็จะเห็นลม เป็นสายลงไป คันรู้เข้ามากๆที่เขาที่เขาที่เขาก็จะเห็นลม เห็นโพรงจมูกเฮานี่เป็นโพรง เห็นลมเป็นสาย ไหลเวียนโดยเฉพาะ ยามเช้า เฮาหายใจเข้าลมมันสิมีเป็นสาย ลงไป เหมือนกับ อยู่ในที่ที่มีไอหมอกหลายๆหรือกับเฮาสูบยา มัน มีการรู้เห็นลมเช่นนั้นสาย ลงไป ถ้าเห็นลมเช่นนั้นมันจะเกิดความเย็น เย็นในหัวในตนในตัวเย็นในใจเย็นในกลางอก เย็นในหัวเย็นในขมับ เย็นในหน้าผากเย็นน้ำหน้า พยายามประคองรู้ สำคัญคือ เฮาพยายามฟังให้เข้าใจแหละ อย่าตื่นอย่าถ่วงอย่าตกใจ สำคัญแห้งคือตัวนี้ การปฏิบัติภาวนา ส่วนมาก เฮาเกิดความอยากเกินไปมีหยังนิดๆหน่อยๆมีปฏิกิริยามันก็ตื่นก็ถ่วง ตระหนกตกใจแล้วก็จินตนาการเกิดวิตกวิจารณ์คิดไปต่างๆนานา ตัวนี้คันฟังให้เข้าใจแล้วก็พยายามรู้ให้รู้รอบจังว่าพยายามมีสติอยู่ให้มาก รู้ลมหายใจเห็นลมชัดเจนขึ้นมา รู้กายกายนั่งนั่ง อยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่ง ที่เฮาใช้อยู่ในตอนนี้ หรือเป็นการอิริยาบถที่ยืนก็ยืนรู้ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาฮอดหัว คำว่ารู้มาฮอดหัวมันก็ต้องค่อยๆรู้ ค่อยๆรู้ก็คือค่อยรู้สึกขึ้นมาหาหัวเข่าหาเอวขึ้นมาไล่ขึ้นมาฮอดคอขึ้นมาฮอดหน้าฮอดตาขึ้นจอมหัวลิบ คันกำหนดรู้ขึ้นจั่งซี้มันจะเกิดความเยือบหยาบขนคิงขนหัวหัวลุกเป็นบาดหยาบ หยาบ หรือว่า มีความขนคิงลุกขนหัวขนคิงก็เยือบหยาบในหลังในสันหลัง เยือบหยาบในบ่าไหล่ใน กล้ามเนื้อ นี่ สังเกตสังห้อมซ้อมรู้จากหัวคอยกำหนดรู้ลงไปรู้ลงไปลงไปฮอดฝ่าเท้า เฮ็ดบ่อยๆแล้วมันเวลาเฮ็ดจั่งซี้ทีแรกมันก็ฝืดก็ฟาดแหน่จักหน่อยเพราะจิตของเรามันท่องเที่ยวอยู่บ่ได้ถูกบังคับ บัดนี้มา ฝึกให้มันรู้มันก็ต้องดิ้นรนพยายามรู้ การเคลื่อนไหวของกายถ้ารู้กายทุกส่วนดังที่ว่าเวลาเฮาสิขยับเขยื้อนเคลื่อนกาย มันสิมีสติหูเมื่อคิงพับหูเมื่อซะก่อนจั่งเคลื่อน ฝึกให้รู้การเคลื่อนไหวของกายฝึกรู้ซะก่อน รู้ว่าจะขยับเขยื้อนรู้จะแงกซ้ายแงกขวารู้ซะก่อน พอมันเฮ็ดแล้วจั่งรู้ให้รู้ซะก่อนรู้ให้ทันมัน แล้วก็เลยไปกว่านั้นรู้กายแล้วก็รู้จิตตนเอง มันรู้จิตคือว่ามันคิดหยังสำรวจเบิ่งเบิ่งกายเบิ่งลมหายใจเบิ่งว่ามันคิดหยัง ความคิดนี่ คิดได้แล้วบ่แม่นสิไปเฮ็ดโลด คิดได้แล้วอย่าเว้าโลด มันคิดแน่นอน มันคิดแล้วอย่าพาเว้าให้มันคิด ให้มันคิดซ้ำๆซากๆซ้ำๆให้มันเห็นความอยากเว้าโอ้ยจะแม่นอยากเว้าเด้บาดอยากเว้าให้หมู่ฟังอยากเว้านั่นเว้านี่ สิเฮ็ดหยังทำหยังคือกันมันจะเกิดความคิดซะก่อน ให้มันคิดดูๆบ่อยๆจนคิดปั๊บเว้าปั๊บมันก็เลยเป็นว่าบ่ฮู้ทันความคิด เว้าไปแล้วผิดบ้างถูกบ้าง เว้าไปแล้วเอาคืนบ่ได้ ทำให้จิตใจเฮาไหลซ่าน เลยเฮ็ดเว้าแล้วถ้าเฮ็ดบ่ได้มันก็เลยเป็นคนบ่มีสัจจะ อาชาความคิดนี่มันห่วยร้อยแปดพันประการ ก่อนสิกระทำก่อนสิเว้าก่อนสิทำสิ่งใหญ่ให้มันคิดซ้ำๆซากๆซะก่อนให้มันเห็นความคิดว่าโอ้ คิดเถอะดีพิจารณาให้ถี่ถ้วนซะก่อนจั่งค่อยเว้า เว้าแล้วก่อนสิลงมือทำ ถ้าหลุดออกจากปากแล้วมันต้องได้รับผิดชอบคำเว้าคำจาเอิ้นว่าคนมีสัจจะ เพราะฉะนั้นคิดหยังทำหยังก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนคิดเหตุคิดผลคิด ผลกระทบมันอิหยังต่างๆหลายๆอย่าง อันนี้ต้องพยายาม อยู่พยายามได้แล้วแล้วเรา ต้องพยายามกำหนดรู้อย่าขานรู้ความคิดรู้ความตรึกนึก หายใจเข้าออกหายใจเข้าหยุดลมหายใจเบิ่งกายทั่ว ตั้งแต่หัวฮอดตีนตีนฮอดหัว เฮาเห็นความยึกๆยักๆเห็นกายอึดอัดกายฝืดเคือง รู้ไปถึงความคิดของตนเอง ทั้งที่ความคิดของเฮานี่มันก็ทำให้จิตใจกระสับกระส่ายวุ่นวาย นั่งอยู่ดีคิดจะเฮ็ดอันนั้นคิดจะทำอันนี้ นั่งอยู่ดีๆคิดจะเว้าว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ มันเป็นเองของมัน เมื่อเป็นเองเฮาก็พยายามรู้ให้ทันรู้รู้ดู พยายามกำหนดรู้ดูมัน ดูมันแล้วก็อย่าตามมันเอิ้นว่าอย่าไปตาม ตรึกนึกคิดจนเกินไปให้มันคิดจน ซ้ำซ้องจนคิดแล้วเผลอๆสิ่งที่เราคิดนั่นมันมีผลกระทบถ้าเราไปเฮ็ดตามมันอยู่บ่เซาเราก็สิแล่นตามกิเลส แต่ซาใจมันมีแต่อยากไปหั้นไปนี่อยากไปพ้นอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีอันนั้นอยากมีอันคิดอยู่บ่เซามันก็วิ่งเต้นแล่นไปอยู่บ่เซา พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้รู้ทันความคิด หยุดมันเสียไว้ตรงนั้น อย่าสิไปยินดีกับมันยินร้ายกับมันอย่าสิพอใจนำมันอย่าไปปรุงแต่ง คันคิดว่าสิเฮ็ดนั่นแฮ่งปรุงแต่งอย่าเฮ็ดแฮ่งปวดจ้าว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 ขึ้นอดบ่ได้แล้วบัดอยากเฮ็ดบัด ลืมฮอดคำภาวนาลืมฮอดการเดินจงกรมลืมการนั่งภาวนา เป็นสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเสพสิ่งใดย่อมติดสิ่งนั้น เหมือนกับเฮาเสพผู้ใดขยันเดินจงกรมก็สิเพลิดเพลินในสนุกสนานในเดินจงกรมภาวนา ผู้ใดชอบนั่งก็สิเพลิดเพลินนั่งแต่ว่าเฮาควรที่มีปณิธานใส่ตนเอง เวลานั่งภาวนาหรือเดินจงกรมเฮาก็ต้องมีปณิธานว่าเฮาสิเดินจัก30นาทีจักชั่วโมง อันนี้เว้าสำหรับคนใหม่เด้ ถ้าสำหรับผู้เป็นแล้วนั่นบ่ต้องกำหนดเพราะผู้เป็นแล้วมันเป็นอัตโนมัติ มันดีของมันอยู่แล้ว มันก็ปฏิบัติ แต่ว่าคันสิปล่อยตามอำเภอใจอยากเฮ็ดเองแล้วศาสตร์คนทั่วไป ก็จึงต้องมีข้อวัตรปฏิบัติขึ้นมาเวลานั้นทำวัดเวลานั้นทำวัดเช้าวัดเย็นเวลานั่งภาวนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์กำหนดเพราะว่าเฮ็ดเพื่อบ่ให้จิตเฮา ลาหลวมขี้ขลาด มันมื้อดูก็เอาอยู่เบิดมื้อ มื้อขี้ขลาดบ่เฮ็ดซ้ำนี่มันก็ใช้บ่ได้ เพิ่นจึงให้พิจารณาแล้วก็ค่อยเอาข้อวัตรปฏิบัติอันดีเดิน เท่าใดเวลาแบ่งภาคของเวลาให้ เขาเอิ้นว่าให้เวลาของแต่แก่ตนเองบ้าง อย่าให้เวลาแก่ในสิ่งอื่น ให้เวลา ตนเองอยู่กับศีลกับธรรมการที่อยู่กับศีลกับธรรมก็คือคลุกคลีโดยการเดินจงกรมภาวนานั่งสมาธิคลุกคลีโดยการภาวนา เดินจงกรม ฟังธรรมะย่างฟังเทศน์ฟังไปนำเดินไปนำฟังไปนำ นี่ก็จิตใจเฮาก็สิอยู่ในธรรม แล้วก็จิตใจเฮาสิบ่วุ่นวาย เสียงที่ได้ยินคือเสียงธรรมะเสียงภายนอกมากมายเฮาบ่ใส่ใจเสียงภายนอกใส่ใจเฉพาะเสียงเดียว เฮาก็สิเป็นผู้รู้เท่าทันใจตนเองว่ามันแวบออกไปบ่ มีสติรู้เมื่อทัน ถ้าแวบออกไปก็ฟังอยู่แล้วเสียงดังฟังชัดเปิดเทศน์เปิดธรรมะขึ้นแต่ว่าใจมันบ่ได้ฟัง รู้แต่ว่าได้ยินเสียงซื่อๆพุ่น มันไปคิดเรื่องอื่นอันนั้นเฮาก็ต้องพยายามให้รู้ทันรู้ทันแล้วแก้วิธีมัน เอิ้นว่าจิตมันไหลซ่าน มันบ่อยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ต้องฝึกเอาพอสมควร สำคัญคือให้มีสติสัมปชัญญะให้รู้ให้ทัน รู้ทันจิตใจตนเอง การรู้ทันจิตใจนี่ ก็ต้องมีฐานมั่นคงก็คือให้รู้กาย ให้รู้ กายหยาบกายละเอียดอานาปานสตินี่เป็นกายละเอียดให้รู้ อย่าถิ่มหลัก คันบ่ถิ่มหลักจังซี่นั่นคันแม้นว่าจิตเฮาสิซ่านไปบางครั้งเฮาก็ดึงมาใส่หลักไว้คือเก่า เชือกบ่ขาดคือสติสัมปชัญญะบ่ขาดหลักคือกาย ลมหายใจ แม้นสิเผลอไปบ้างแต่มันก็ลึกได้ก็จับคืนมาไว้ ใหม่ๆก็สิเผลอไปโดนเติบจังสิคิดออกจังสิคืนมาได้ บาดเฮาก็พยายามรู้ให้ทัน รู้ให้ทันมัน เดี๋ยวมันก็ค่อยๆห่างออกห้องมันก็ค่อยๆระงับลงระงับลง ความคิดก็สิ บ่ถี่ ความคิดก็สิห่างออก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 เอาไปมา มันก็สิคิดเป็นเรื่องเป็นราวเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ปกติมนุษย์คนนี่มันคิดสับสนอยู่ตลอด วุ่นวายอยู่ตลอด มันจึงได้ดิ้นรนกระเสือกกระสน เมื่อความคิดสั้นเข้าคิดเป็นเรื่องเป็นราวเฮาก็ฮู้ให้ทันต่อไปความคิดนั้นสิระงับดับหยุด มันมีอยู่เวลาบ่คิด เมื่อจิตว่างมีอยู่บ่คิดหยัง จิตมันอยู่สภาพทรงอยู่นิ่งอยู่มีอยู่ นั่นล่ะคือสิ่งที่เฮาควรศึกษาและทำความเข้าใจ พยายามรู้ลมดูอย่าถิ่มลมหายใจ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีสติรู้เมื่อ อยู่ในลมหายใจเฮ็ดจั่งใดสิมีสติรู้เมื่ออยู่ในร่างกายเคลื่อนกายไหวกายตีงกายโยกกายคลอนกายนิ่ง รู้เมื่อร่างกายอยู่ตลอดรู้เมื่อความคิดเจ้าของนำ เมื่อรู้เมื่อกายลมหายใจเมื่อร่างกายแล้วก็รู้เมื่อความคิดเจ้าของบัด มันเป็นขั้นเป็นขั้นของมัน รู้เมื่อความคิดนี่ความคิดนี่วุ่นวายตลอดมันบ่ได้เที่ยง บ่มีความคิดบ่ได้นิ่ง นิ่งได้ชั่วคราวบ่คราวมันก็เกิดความคิดขึ้นมาประดังประเด ถ้านั่งภาวนาไม่เดินจงกรมนี่เดินใหม่ๆนี่ความคิดหลาย ความคิดก็สิน้อยลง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 ตามขั้น นั่งภาวนาคือกัน นั่งใหม่ๆจักหยังต่อหยัง บางคนนั่งใหม่ๆนี่สงบพุทโธก็เป็นพุทโธนั่งไปนั่งมา จักอยู่ไสพุทโธจักอยู่ไสลมหายใจมันเสียเอาโลด แต่ เฮาต้องเข้าใจว่า ถ้าเฮาบ่ถิ่มหลักก็คือเฮ็ดจั่งใดก็ช่างลมหายใจมีวิธีดูหลายอย่าง ดูการหายใจเข้าหยุดนับลมหายใจ ก้าวขาไป นับลมภาวนา ฝึกอานาปานสติให้มันได้ทุกอิริยาบถ แล้วมันสิติดเมื่อติดแล้ว ที่พระพุทธเจ้าว่าเสพสิ่งใดย่อมติดสิ่งนั้น ให้เล่นมันสั่งสมมันเพิ่นว่าฌานกีฬา เล่นสมาธิเล่นฌานเหมือนกับเล่นกีฬา เล่นคือเล่นกีฬาเฮ็ดบ่อยๆอยู่ขยันทั้งเส้นเขาเด็กน้อยมันเตะฟุตบอล บ่ายมาไปเห็นเด็กน้อยมันเลิกเรียนแล้วมันพากันไปเตะฟุตบอลทุกแลงทุกแลงนั่น มันเป็นกีฬาของมัน มันเป็นความสุขของมันมันเฮ็ดทุกมื้อทุกแลง ยามมื้อเช้ามันก็บ่มามันมายามมื้อแลงเฮ็ดบ่เช้ามันก็เป็นอุปนิสัยบาดติดเป็นนิสัยม่วน อันนี้คือการเฮาเฮ็ดเป็นนิสัย ฉันจังหันแล้วเดินจงกรม ฉันจังแล้วเดินจงกรมเดินจัก30นาทีจักชั่วโมงก็ว่ากันไป อย่างน้อยก็ให้มันอย่าหลุดจัก30นาที จังเข้าที่พัก จังสินั่งจังสินอนอิหยังก็ว่า บ่ายมาจั่งซี้ตอนช่วงบ่าย มาบ่าย 2บ่าย 3มีเวลาเราก็เดินจงกรม จัก30นาที อย่างน้อยๆแต่เราก็ไปเฮ็ดกิจกรรมตัวอื่น ฝึกเจ้าของให้มันได้ เอามันมาใส่ในข้อวัตรปฏิบัติก่อน ถ้าสิเฮ็ดตามอำเภอใจ มันยาก โดยเฉพาะครูบาอาจารย์บ่มี ถ้าบ่มีกัลยาณมิตรที่ดีบ่มีพวกพ้องที่ดีก็ยากขนาดมีหลวงปู่ชาเราก็ยังฝึก มีหลวงปู่ชาเพิ่นก็ยังเฮ็ดลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น สัญญาณระฆังตี 3สัญญาณระฆังบ่าย 3เม็ง ดังขึ้นโลด 5 โมงแลงดังเม็ง ขึ้นมาโลด มันเป็นสัญญาณที่ คณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทำกิจกรรมกิจวัตร บำเพ็ญเพียรภาวนาตัด บัวตาด ปัดทำความสะอาดวัดร่วมกัน คันเราเฮ็ดจั่งซี้เราสิเป็นนิสัยเมื่อเป็นนิสัยแล้วชีวิตมันจะบ่ไร้ค่า มันอยู่ซื่อๆนอนซื่อๆอยู่ซื่อๆไปไปมาจักหน่อยก็บ่เห็นคุณค่าเจ้าของบ่มีคุณค่า เหมือนกับอยู่ซื่อๆบ่มีประโยชน์ ใจมันก็สิห่างศีลธรรม เพราะนั้น เพิ่นจึงว่างานของจิตงานของนักบวชก็คือการภาวนา ใส่ใจ พอภาวนาแล้วก็เวลาว่างๆก็ไปจับหนังสือหรือฟังธรรมะครูบาอาจารย์ ฟังไปคิดนำพิจารณาไปนำ ใจเฮาสิคอยเข้าซึมซับมันก็สิคอยซึมซับไปเรื่อย ถ้าบ่ใส่ใจในการฟังนี่ใจมันสิบ่ซึมซับในศีลในธรรม ถ้าบ่ซึมซับในศีล ในธรรมความรู้เฮาก็สิน้อยเมื่อความรู้น้อย แน่นอนจิตใจเฮาเมื่อมันคาย เมื่อศรัทธามันอ่อนลงปัญญามันบ่มีพอ นั่นล่ะมันก็สิไปกันใหญ่ คนมีศรัทธามาบวชในศาสนา ถ้าบ่ฝึกพอกพูนขึ้นมาเมื่อใดศรัทธาอ่อนลงปัญญาบ่มีรู้บ่ทันโลก มันก็ แปรสภาพ ไปตาม เขาเป็น ถ้าหากว่าพอกพูนอยู่บ่เซาศรัทธาก็ตั้งมั่นปัญญาเกิดขึ้นหลายมันก็เป็นหนทาง จะเห็นคุณค่าตนเองและก็จะ ทำประโยชน์แก่สังคมหมู่พวกคณะวัดวาศาสนา เริ่มต้นโดยการฝึก ตนเองให้มันได้เห็นคุณค่า คุณค่าในการที่เสียสละออกมาบวช บวชมาเพื่อประโยชน์อันใด ธรรมนี่เพื่อประโยชน์อันใดชีวิตสังขารร่างกายเกิดเฒ่าแก่มา บ่มีหยัง การงานทุกอย่าง บ่มีคำว่าสิ้นสุด เฮ็ดจนฮอดมื้อใจขาดตาย ทุกคนมีความหวังว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นสิเก็บกำเอาเงินคำถ้าลูกเต้าใหญ่ คนทั่วไป ที่สุดแล้วก็บ่แม่นก็เฮ็ดจนฮอดมื้อใจขาดคือเก่า นั่นน่ะเพิ่นจั่งว่า สำคัญคืองาน งานที่สิ้นสุดเป็นคืองานตรงนี้ งานวิปัสสนา ถ้าเมื่อเสร็จจิตเหล่านี้ เฮาก็สบาย เมื่อละกายสังขารแตกม้างแล้วก็ไป สู่สุคติภพภูมิ อยู่ในโลก ที่ปราศจากความเจ็บแข้งปวดหัวมัวตา แล้วเฮาสิไปได้ไกลปานใดตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับเฮาไปแล้วคันไปเพลิดเพลินในวิมานมันก็เวียนว่ายตายเกิด หมกมุ่นหลงไหลในความสุข เพราะฉะนั้นมันต้องพยายามเฮาต้องพยายามตรึกตรองพิจารณา บ่แม่นสักแต่ว่า ปากว่าบุญ สาธยายสวดมนต์ทำวัตร นิจจังทุกขังอนัตตารูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยงก็เห็นอยู่แต่ว่าใจมันบ่ไปนำ พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นด้วยปัญญาว่าเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เขาย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง มันบ่ทันเหนื่อยหน่ายสังขารนี่เพิ่นมาว่ากายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังอเนภิสาภิสังขารสังขารนี่มันเป็นจังซี่ ความหมายของมัน ปรุงแต่งทั้งดีทั้งชั่วเป็นกลางๆกายสังขารคือร่างกายนี่ปรุงแต่งกายภายในภายนอกขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอาศัยกายปรุงแต่งดินน้ำไฟลม วจีสังขารความตรึก วจีสังขารคือตัวเว้าตัวจาพิจารณามโนสังขารคือตัวนึก อยู่ในใจ ตรึกอยู่ในใจ ให้ฮู้ทัน มันมีเป็นขั้นเป็นตอนก่อนที่เว้าออกมามันจะคิดซะก่อน มันมีความคิดพึบขึ้นมามันก็จึงอยากเว้าเมื่อเว้าแล้วมันก็หลุดออกไปเป็นวจีสังขาร แล้วก็เปลี่ยนไปเพื่อการที่แสดงออกมาทางวาจากาย การปฏิบัติภาวนา ให้ตั้งใจไว้ว่าเฮ็ดจั่งใดหนอเฮาสิรู้สิรู้ลมหายใจสิเห็นลมหายใจ นอกจากหั้น ก็ยังมีแนะนำกัน เลยไปถึงการ ฝึกพุทธานุสตินำแต่แม้นว่าจิตของเฮานี่มันบ่อยู่จริงๆในลมมันก็อยู่ยาก แผบหน้าแผบหลังเฮาก็เพิ่มกรรมฐานขึ้นเป็นการฝึก ภาวนาพุทโธพร้อมกับน้อมนึกภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง นึกเห็นภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งองค์น้อยองค์ใหญ่ที่เฮาเห็นแล้วคิดว่านึกเห็นได้ เฮาภาวนาพุทโธหายใจเข้าพุทโธหายใจออกนึกเห็นภาพนึกเห็นภาพนึกเห็นภาพพระพุทธรูป เมื่อเฮานึกเห็นภาพพระเมื่อใดใจเฮาก็จะสว่างมีความอิ่มเอิบในตัวของมัน มันเป็นเองของมัน พยายามนึกเรื่อยๆนึกเรื่อยๆนั่นคือหนทางหนึ่ง ทำให้จิตใจเฮา มีความปีติอิ่มเอิบปราโมทย์ นึกถึงพระพุทธรูปนี่มันก็มีวิธีนึกว่า พุทธรูปอยู่ต่อหน้า นั่งอยู่ต่อหน้าเฮาหรือว่าพุทธรูปนั่งอยู่จุดที่เพิ่นอยู่ นึกถึงพระพุทธรูป ได้ชัดเจนขึ้นมาระดับหนึ่งก็นึกถึงพระพุทธรูป ว่าพุทธรูปนั้นนั่งอยู่บนหัวเฮา นี่ใส่สติสัมปชัญญะเด้ นึกถึงพระพุทธรูปอยู่บนหัวแล้วก็นึกถึงพระพุทธรูปนั่งอยู่บนบ่าเฮา ข้างซ้ายหรือข้างขวาทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็ยังนึกน้อมพระพุทธรูปนั้นว่าอยู่กลางตัวเฮาอยู่หน้าอก หลังจากนั้นก็นึกเอาพุทธรูปน้อมมาใส่ว่าพุทธรูปอยู่กลางตัวเรา คืออยู่ตรงซื่อท้องเข้าไป ภาวนาพุทโธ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 หรือนะมาปะทะอิหยัง จักหาเทื่อจั่งซี้3เทื่อหรือ5เทื่อก็นึกถึงพุทธรูปเคลื่อนไหวอยู่ตลอด อันนี้ทำให้จิตเฮาเคลื่อนไหวบ่มันสิทำให้จิตเฮา บ่เศร้าซึม คันนั่งไปมีแต่เฮ็ดเพ่งอารมณ์ซื่อๆจักหน่อยก็เศร้าซึมง่วงเหงาหานอนอยู่ตลอด นี่คือการว่าจิตของเฮาลางเทื่อมันเสื่องซึมเสื่องซ่าเฮาก็ต้อง ใส่การเคลื่อนไหว เคลื่อนจิต แต่ว่าบ่ได้เคลื่อนไปโดยตามกิเลสตัณหาเคลื่อนโดยการบังคับเคลื่อน การนึกถึงภาพพระพุทธรูปจั่งซี้ใหม่ๆอาจจะบ่ชัดเจนแต่เราพอนึกออกได้ก็เอา เดี๋ยวมันสิค่อยชัดขึ้นมาขึ้นมาเอง สำคัญคือบ่เกียจคร้านให้พอใจ เชื่อว่าทุกคนฮักพระพุทธเจ้า มีความเคารพ ต่อพระพุทธองค์เฮาก็ต้องใส่ใจให้เพิ่มพอกพูนไป ยิ่งกว่านั้น ใจเฮาจะมีความสุข นี่คือฝึกแบบ ประกอบด้วยพุทธานุสติ การฝึกแนวนี้มันจะมีความพิเศษมากมาย ที่ทำให้จิตใจแช่มชื่น เพราะบางคนมาจับอานาปานสติมันจับบ่ได้ มันจับบ่ได้เราต้องใช้เทคนิค เอิ้นว่าอาศัยหลายๆอย่าง องค์ประกอบตะล่อมเข้าหา มันจั่งสิบ่พลาดบ่ผิดหวัง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ การภาวนา ถ้าเราสักแต่ว่าภาวนามีแต่เพ่งอารมณ์ซื่อๆโดนๆไปมันสิเกียจคร้าน เฮ็ดแล้วมันบ่ได้คือว่า มันบ่ได้คือว่าเราสิเกิดความ เสื่องซึม บ่ขยันบ่หมั่น ขี้คร้าน ตัวขี้คร้านนี่ก็พอแล้วเดะ คนเกียจคร้านพระพุทธเจ้าว่ามัน ลักษณะคนเกียจคร้านคือหยังร้อนนัก หนาวนัก เย็นนัก สายแล้ว ดึกแล้ว ฝนตก ไปแดดออกไป นี่คนเกียจคร้านอาการของคนเกียจคร้านมี6อย่างพุ่นล่ะ มักอ้างว่าสายนักเช้านักมักอ้างว่าร้อนนักเย็นนัก มักอ้างว่าหิว กระหายนัก มักอ้างว่าอิ่มนัก โอ้ยมันอิ่มอยู่จักหน่อยจังเฮ็ดกินข้าวแล้วใหม่จักหน่อยก่อน พักจักหน่อยพอโอ้ยมันหิวคืออย่างนั้นนี่หิวกินข้าวก่อนจังเฮ็ดนะ มันก็เลยเป็นไปเพราะว่าอ้าง นั่นก็ว่าจังซั่นก่อนบ่ทันพร้อม มื้อนี้พร้อมเวลานั้นบ่พร้อมเอาไปมา วันคืนล่วงไปล่วงไปเฉยๆฉันยังไว้ผ่านไปอันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่น จึงว่าบ่ต้องไปตั้งท่ามากมายการปฏิบัติยาวมันทันทีคิดออกยามใดเฮ็ดยามนั้น แต่ให้มีข้อวัดเจ้าของให้ตั้งไว้นั่นเพื่อเป็นมาตรฐาน แต่ทั่วไปคิดออกยามใดเฮ็ดยามมีเวลามากก็เฮ็ดหลาย มีเวลาหลายๆก็เฮ็ดหลายๆว่างๆฝนตกฟ้าลง แดดออกอิหยังก็สร้างค้านก็ ทำบ่ค้านก็ค้ำ ขยันก็ทำดูก็ทำ อิ่มก็เดินจงกรมได้หลายหิวก็ภาวนาเดินจงกรม เฮ็ดให้มันติดเป็นนิสัย ใจเฮาก็สิอยู่นำศีลนำธรรมนำคำภาวนา สำคัญ การปฏิบัติสำคัญความเพียร สำคัญตั้งใจมีสติสัมปชัญญะ สำคัญเริ่มแรกคือความเพียรดูเฮ็ด คนมีปัญญาได้หลายฉลาด อ่านหนังสือจำได้เร็วศึกษาเก่งพุทธพจน์ ถ้าบ่มีความเพียรเพื่อสิเผาผลาญกิเลสตัวนี้ก็ บ่ประสบความสำเร็จ เพียงแต่ความรู้ภายนอกแต่เขาบ่ถึงธรรม ความเพียรเป็นสิ่งสำคัญคือขยันดูเฮ็ด เฮ็ดบ่อยๆไปแล้วเว้าจนติดเป็นนิสัย เมื่อมีความเพียรแล้วก็สติสัมปชัญญะสำคัญ พยายามมีสติหูเมื่ออยู่ตลอดหูเมื่อคิงหูเมื่อลมหายใจหูเมื่อร่างกายหูเมื่อความคิด พยายามรู้หูความคิดเจ้าของให้ทัน หูสภาวะธรรมมันเกิดขึ้นในใจความง่วงเหงาหาวนอน กามฉันทะโทสะโมหะจะหายหงุดหงิดรำคาญ มันเกิดขึ้นในใจแต่เกิดพยายามละมันพยายามอย่าให้มีเพราะสิ่งนี้มันที่ทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง เป็นสิ่งสำคัญ อันนี้คือการปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติได้รับหนึ่งบ่แม่นว่าเฮาสินั่งแข็งหลับตานะเอิ้นว่าปฏิบัติตัวนั้นก็เป็นผลของว่าทำให้จิตใจมั่นคงซะก่อน จั่งใช้งาน เมื่อจิตใจเฮาได้ใช้มั่นคงพอดีแล้วเฮาก็ใช้งานได้สบายโดยที่บ่วุ่นวาย นี่คือการภาวนา